ไม่ออกไปนะข้างนอกเป็นรถนะถนนใหญ่นะลูกถอยถอยกลับหลังถอย ถอยกลับหลัง ถอยอ่ะ เช็ดใส่ตัวเองแหละ ไปไป ไปข้างหน้าเลยขับขับเลย ขับเลยขับ ยังไง บายเลยเหรอ ยังไง บายเลยเหรอ จะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูก จะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูก ไปเลาะ ไป แต่ค่อยกลับมาเล่นทรายใหม่ ทรายเปียกหมดแล้วไม่มีให้ควัดแล้ว ดูดูลงดูลง ลงไปเหยียบ เช็ดใส่ตัวเองแหละ ไปไป ไปข้างหน้าเลยขับขับเลย ขับเลยขับ ยังไง บายเลยเหรอ จักรยานเนี่ย เห็นมาจอดหน้าร้านไม่ได้นะต้องมาจับ ไปเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับนั่งดีๆสินั่งยังไงล่ะแบบเนี้ย รถก็คันน้อยๆยังจะลงมานั่งข้างล่างอีกนั่งเบาะนั่งเบาะโอเค ไปถอยหลังเลย ยังไง บายเลยเหรอ bye bye ก่อน bye bye ดิ bye bye โอเค คันใหญ่นะจะชอบหมุนแบบนี้แล้วก็มือไปจับโซ่แล้วมือก็เปื้อน อย่าจับสิลูกมือเปื้อนนะ อย่าจับเห็นไหมมือเปื้อนนะเห็นปะเห็นไหมจะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูก จะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูก เจอจักรยานคันใหญ่ครับชอบ นี่แหละ ถ้าเห็นจักรยานไถด้วยครับ อ๋อ มาดูผลงานนะครับ เมื่อคืนฝนตก ที่ขุดทรายก็เปียกไปหมดเลยครับ ก็คือไม่นั่งดีๆสิ นั่งยังไงล่ะแบบเนี้ย รถก็คันน้อยๆยังจะลงมานั่งข้างล่างอีกนั่งเบาะนั่งเบาะโอเค ไปถอยหลังเลย ดู เอาขับดีๆขับดีๆ ไม่เป็นก็ทำการหมุนแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ชอบ ชอบมากเลยกระจับ ยังไง บายเลยเหรอ เพื่อนนะครับ ไปเซ็ตตัวเองแหละ ไม่เป็นก็ทำการหมุนแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ชอบ ชอบมากเลยกระจับ เซ็ตใส่ตัวเองแหละ ไปไป ไปข้างหน้าเลย ขับขับเลย ขับเลยขับ ยังไง บายเลยเหรอ ไปเลาะ ไป แต่ค่อยกลับมาเล่นทรายใหม่ ได้ขัด ไม่ได้ขุดทรายนะวันนี้นะ เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็จะทำให้พื้นเปียกนะครับ ก็เลยได้ เจอจักรยานคันใหญ่ครับ ชอบ นี่แหละ ถ้าเห็นจักรยาน วันนี้น้องพิษก็แว้นแต่เช้าเลยครับ แว้นไปไหนเนาะวันนี้ จับแต่รถแมคโครวันนี้ได้จับ จักรยาน เพื่อนนะครับ ไปเซ็ตตัวเองแหละเอ้ย ถอยเลย โอเค ไปเลยไถด้วยครับ อ๋อ มาดูผลงานนะครับ เมื่อคืนฝนตก ที่ขุดทรายก็เปียกไปหมดเลยครับ ก็คือไม่บายก็หันหน้าด้วยสิบายไม่มองกล้องเลยอ่ะ เออ ดูพูดเจ๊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  วันนี้น้องพิษก็แว้นแต่เช้าเลยครับ แว้นไปไหนเนาะวันนี้ จับแต่รถแมคโครวันนี้ได้จับ จักรยาน วันนี้น้องพิษก็แว้นแต่เช้าเลยครับ แว้นไปไหนเนาะวันนี้ จับแต่รถแมคโครวันนี้ได้จับ จักรยาน เจอจักรยานคันใหญ่ครับ ชอบ นี่แหละ ถ้าเห็นจักรยานไถจักรยานแทนนะครับ นานมากแล้วไม่ได้จับจักรยานคันนี้ วันนี้ก็มาดูผลงานสักหน่อยโอ้ เปื้อนนะครับ ไปเช็ดตัวเองแหละ ดู เอาขับดีๆขับดีๆบายบายก่อนบายบายดิ บายบาย โอเค ทรายเปียกหมดแล้วไม่มีให้ควัดแล้ว ดูลงดูลง ลงไปเหยียบ ให้มือเปื้อนอ่ะ อย่าจับตรงนี้อย่าจับมือเปื้อน โอเค หมุนหมุนอ่ะ ขับ เปื้อนนะครับ ไปเช็ดตัวเองแหละได้ขัดไม่ได้ขุดทรายนะวันนี้นะ เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็จะทำให้พื้นเปียกนะครับ ก็เลยได้ให้มือเปื้อนอ่ะ อย่าจับตรงนี้อย่าจับมือเปื้อน โอเคหมุนหมุนอ่ะ ขับดี ไปเลาะ ไป แต่ค่อยกลับมาเล่นทรายใหม่ มาไถจักรยานแทนนะคะ นานมากแล้วไม่ได้จับจักรยานคันนี้ วันนี้ก็มาดูผลงานสักหน่อยโอ้ ไถด้วยครับ อ๋อมาดูผลงานนะครับเมื่อคืนฝนตก ที่ขุดทรายก็เปียกไปหมดเลยครับก็คือไม่ เจอจักรยานคันใหญ่ครับชอบ นี่แหละถ้าเห็นจักรยานบายก็หันหน้าด้วยสิบายไม่มองกล้องเลยอ่ะ ดูพูดเจ้าเจ๊เจ๊เจ๊ เอ้ย ถอยเลย โอเคไปเลยบายก็หันหน้าด้วยสิบายไม่มองกล้องเลยอ่ะ ดูพูดเจ้าเจ๊เจ๊เจ๊ วันนี้น้องพิษก็แว้นแต่เช้าเลยครับ แว้นไปไหนเนาะวันนี้ จับแต่รถแมคโครวันนี้ได้จับ จักรยานคันใหญ่นะจะชอบหมุนแบบนี้แล้วก็มือไปจับโซ่แล้วมือก็เปื้อน อย่าจับสิลูกมือเปื้อนนะ อย่าจับเห็นไหมมือเปื้อนนะเห็นปะเห็นไหมจะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูกบายบายก่อนบายบายดิ บายบาย โอเค จักรยานเนี่ย เห็นมาจอดหน้าร้านไม่ได้นะต้องมาจับ ไปเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับจักรยานเนี่ย เห็นมาจอดหน้าร้านไม่ได้นะต้องมาจับ ไปเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ ไปเลาะ ไป แต่ค่อยกลับมาเล่นทรายใหม่ ยังไง บายเลยเหรอ จะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูกตื่น ไปเลาะ ไป แต่ค่อยกลับมาเล่นทรายใหม่ ไม่เป็นก็ทำการหมุนแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ชอบ ชอบมากเลยกระจับจะควัดแต่เช้าเดี๋ยวลูกมันเปื้อนนะ เปื้อนทรายนะครับ ดูดูดูโอ้ย เปื้อนนะลูก วันนี้น้องพิษก็แว้นแต่เช้าเลยครับ แว้นไปไหนเนาะวันนี้ จับแต่รถแมคโครวันนี้ได้จับ จักรยาน bye bye ก่อน bye bye ดิ bye bye โอเค